สิ่งแรกที่เห็นก็คือปัญหาของชุมชนพอเป็นปัญหาของชุมชนเนี่ยตั้งแต่เรื่องผู้สูงอายุเด็กด้อยโอกาสการขาดโอกาสทางสังคมอะไรหลายอย่างมากท้องก่อนวัยอันสมควรความสุขในชุมชนเนี่ยมันหายไปอยากให้ชุมชนเนี่ยเกิดการสร้างสุขอีกครั้งหนึ่งก็เลยลุกขึ้นมาจัดการกระบวนการโดยใช้เด็กเยาวชนกิจกรรมแรกก็คือเป็นการคัดแยกขยะ ก็เที่ยวเก็บขยะข้างถนนไปดูแลผู้สูงอายุนะผู้สูงอายุผู้พิการตามบ้านจนเกิดเรื่องราวมากมายนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากเห็นในตอนนี้ก็คือความสะอาดของชุมชนอยากให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นว่าเราจะทำยังไงให้ไม่ต้องมีถังขยะหน้าบ้านก็เลยเริ่มกระบวนการในการทำกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามองคนนำไม้ไผ่ไม่ทิ้งขยะที่สาธารณะจนว่าปัจจุบันนี้ไม่มีถังขยะหน้าบ้าน อยากให้องค์กรชุมชนเนี่ยโดยเฉพาะชาวบ้านเนี่ยให้มีรายได้ซึ่งตอนนี้ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะกลุ่มที่มีจำนวนมากก็ต่อไปก็จะเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วเลยเอาปราชญ์ชาวบ้านคนที่มีความรู้ความสามารถในชุมชนเนี่ยที่สามารถที่จะผลิตผ้าต่างๆได้เนี่ยชวนกันมาทำนะคะผลิตเป็นถุงผ้าบ้างทำเป็นพวงมาลัยบ้างเขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันสร้างรายได้กับผู้สูงอายุได้ด้วยแล้วไม่ได้สร้างแค่รายได้อย่างเดียวมันทำให้คุณภาพชีวิตเขาเรียกว่าด้านจิตใจเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยมีความสุขขึ้นแล้วเป็นกิจกรรมที่มีผู้สูงอายุกับเด็กเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
นะชิ้นงานชิ้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะคะเริ่มต้นจากการที่ทำไอ้มาลัยนี้คิดขึ้นมาว่าวันหนึ่งที่จะเกษียณอายุเราจะให้อะไรกับผู้มีพระคุณหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไอ้ผ้าขาวม้าหรือว่าสโรงเนี่ยเรามาทำเป็นพวงมาลัยได้ไหมที่เราจะมอบให้ก็ได้ทำพวงมาลัยอันนี้ขึ้นมาก็เลยเกิดแนวคิดว่าถ้าเราจะปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยมามองว่าจากในชุมชนของเราเนี่ยที่เราทำแล้วก็จำหน่ายวันก่อนจากจังหวัดตรังก็มาดูงานเขาให้สอนให้เขาหน่อยหนึ่งชุมชนวังขรีนี่เราจะทำเรื่องผู้สูงอายุด้วยพอเดือนหนึ่งเราจะนัดพบกันครั้งหนึ่งเราก็มาทำอาหารพวกยำสมุนไพรยำใบไม้ขนมจีนแต่ละเดือนหมุนเวียนกันไปมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำมาลัยผ้าขาวม้าเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งที่สร้างมูลค่าทางด้านจิตใจ
ผลิตภัณฑ์ยาหนมนะคะ แต่ว่าปกติเราจะในส่วนนี้เราจะห่อด้วยจากธรรมชาตินะคะมันจะมีลักษณะแบบนี้ใส่ที่แบบต้องห่อกับโต๊ะทำไมไม่ใส่กับถุง เพราะว่าในส่วนของกะละแมจะใส่บรรจุกับถุงพลาสติก แต่เราที่ห่อแบบนี้เพราะหนึ่งจะช่วยช่วยแบบซับน้ำมันให้แบบมันจะแห้งสนิทเก็บได้อยู่นานกว่าที่ใส่ถุงพลาสติก ถ้าใส่ถุงพลาสติกมันดูแบบมีน้ำมันเยอะมันดูแบบไม่น่ากินนะคะแล้วก็สามารถเก็บได้นานกว่า แต่ว่าต้องหลีกเลี่ยงในการอย่าให้โดนฝนอย่าให้แบบโดนแดดเยอะเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ขนมของเราเนี่ยมันจะเสียได้แล้วค่ะยาหนมนะคะก็จะรสชาติคล้ายๆกะละแมเลยนะคะ แต่ว่ามันจะนุ่มกว่าแค่นั้นเอง
คือข้าวไร่เป็นข้าวพันธุ์ที่หอมแล้วก็เป็นข้าวพื้นถิ่นของตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงค่ะเราทำมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดข้าวไร่นี้เราใช้น้ำเฉลี่ยแล้วในสี่เดือนกว่าๆนี้เราใช้น้ำแค่เดือนเดียวความสมบูรณ์ทางอาหารจะมีมากกว่าข้าวนาด้วยซ้ำไปค่ะเพราะว่าเขาใช้น้ำน้อยเป็นพืชที่ปลูกแซมในสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันค่ะเกษตรกรสามารถ ได้ข้าวไร่เอามากินแล้วก็ที่เหลือกินก็จำหน่ายได้รู้ด้วยตัวเองว่าเจ็ดสิบหกปีแล้วยังไม่มีโรคอะไรเลยบำรุงสายตาดีมากตัวเองเย็บผ้านี่ยังไม่ต้องใช้แว่นเลยเพราะว่าเรากินข้าวนี้อยู่ประจำและไม่มีโรคอะไรเลย
ตำบลนาไม้ไผ่เนี่ยเป็นตำบลหนึ่งที่เรามีในเรื่องของโอท็อปเนี่ยเยอะมากก็อยากจะทำให้รายได้เกิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือการสร้างเป็นตลาดของชุมชนเป็นตลาดสีเขียวนะคะเรียกว่าเป็นตลาดส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยมีรายได้โดยเอาความสุขของชุมชนที่อยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ยความสามารถของตนเองผู้เชี่ยวชาญชีวิตเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเขานะคะไม่มองข้ามในเรื่องของสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีสิ่งสำคัญอาหารต้องปลอดภัยด้วยพื้นที่นี้เราก็เลยคิดกันว่าเราจะทำในเรื่องของอาอาหารปลอดภัยในเรื่องของเกษตรอินทรีย์หน้าบ้านต้องน่ามองต้องสะอาดสะอาดในที่นี้ก็สะอาดตั้งแต่ไม่มีขยะหน้าบ้านแล้วสิ่งสำคัญในรอบบ้านเนี่ยก็จะต้องปลูกไปด้วยพืชผักสวนครัวที่มีอยู่รอบบ้านปลูกกันขึ้นมาเองแล้วก็ขยายเม็ดพันธุ์พืชที่บ้านเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะทำเก็บเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อส่งต่อให้กับชุมชนนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้อีกส่วนหนึ่งด้วยผู้สูงอายุเนี่ยได้ทานอาหารที่ปลอดภัยแล้วเด็กรุ่นใหม่ได้เห็นนะคะวิถีชีวิตเก่าๆเนี่ยกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเราก็สานพลังกับวัดทุกวันตอนเย็นก็จะมีการเข้าไปไหว้พระสวดมนต์ตั้งแต่ในเรื่องคุณภาพชีวิตตั้งแต่ด้านจิตใจเนี่ยชุมชนนี้เป็นเหมือนชุมชนบวรกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กิจกรรมในวัดก็มาสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ได้มีความสัมพันธ์กับญาติโยม ช่วยแบ่งปันกัน ช่วยเหลือกัน วัดกับบ้านเราก็ต้องช่วยกัน ญาติโยมก็ถึงตามเราก็ส่งเสริมวัฒนธรรม เศรษฐกิจพอเพียง มันก้าวอยู่วิถีชีวิตตรงนี้อีก พระก็ต้องช่วยกันเป็นผู้นำที่ดี เราต้องมีความสามัคคีต้องมีการประชุมกันทำยังไงมันเกิดขึ้นในชุมชนวิถีชีวิตตำบลนาไม้ไผ่เพราะเขามาดูอ่านศึกษาเรียนรู้คือได้กับไกลได้กับในหมู่บ้าน ได้กับวัดตำบล ได้กับองค์กรต่างๆ เห็นมุสลิมก็มาศึกษาเรียนรู้อยู่ที่นี่ ถ้าเราทำตรงนี้เสร็จมีความสำเร็จก็มีเศรษฐกิจพอเพียงมีการตลาดชุมชนในหมู่บ้านมาค้ามาขายมาแบ่งปันเอาของปลอดสารพิษมาขายข้าวสารก็ดีพวกผักอะไรที่เราปลูก ไม่ว่าศาสนาอะไรก็ต้องร่วมกันได้ ถ้าเรามีความสามัคคีกันเนี่ยมันเกิดขึ้น
ธรรมนูญหมู่บ้านเนี่ยต้องเริ่มมาจากกรณีปัญหาประเด็นแรกก็คือเรื่องการบรรทุกดินเพราะในพื้นที่นี่จะมีบ่อลูกรังนะครับในตำบลนี้หลายจุดก็มีการใช้รถบรรทุกเศษดินตกหล่นก็ได้มีการจัดประชุมแล้วก็เชิญเจ้าของกิจการมาร่วมด้วยนะครับทั้งหมู่สามหมู่ที่สิบเอ็ดหมู่ที่สิบสามในเรื่องของเวลาในการวิ่งก็ต้องหลังเด็กไปโรงเรียนแล้วก็คือหลังแปดโมงครึ่งสามโมงสี่โมงเนี่ยก็ต้องหยุดแล้วครับในส่วนของการบรรทุกก็คือสิบสองตันต้องจำกัดความเร็วกันแต่ถ้ามีการชำรุดทางผู้รับจ้างนะครับต้องซ่อมแซมให้กลับมาสภาพเดิมก็จะมีเศษยางบ้างน้ำยางบ้างน้ำยางสดบ้างก็จะมีการลักเล็กขโมยน้อยก็เลยนำเรื่องนี้เข้ามาเป็นเรื่องที่สองถ้ามีอย่างนี้ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบถ้าในส่วนของเยาวชนนะครับพูดคุยให้ทางเจ้าของทรัพย์ต้องมาร้องทุกข์อาจจะเป็นบันทึกประจำวันถ้าไม่สามารถแก้ไขได้ก็ต้องดำเนินคดีการรักษาลำคลองนะครับกับที่สาธารณะท่าน้ำวัดดงขีนะครับก็เป็นท่าน้ำที่อนุรักษ์พันธุ์ปลานะครับห้ามมีการตกปลานะครับในเขตอภัยทานการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองห้ามเป็นเด็ดขาด
ของชุมชนวังขรีวิถียั่งยืนเป็นสโลแกนหนึ่งที่เราตั้งใจที่จะทำขึ้นนะคะเป็นชุมชนแห่งการท่องเที่ยวชุมชนสร้างรายได้ความสุขจะเกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนวังขรีวิถียั่งยืนทั้งด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตสิ่งสำคัญทุกคนมีรอยยิ้มค่ะ
แต่ว่าแกญาติญาติหมดแล้วก็ใช่ สวัสดีจ้ะ
คือใส่ใส่ปลาทูใส่เครื่องแกงใส่กะปิให้เรียบร้อยก่อนเราก็ติ้มพอข้าวคนกันเรียบร้อยแล้ว